ห้าถึงแปดขอละ ขอละ มันหลุดลอยไปในอากาศนะเงินอยู่ในอากาศ มาสุ่มตังค์อะไรผม ห้าถึงยี่สิบนะ จะได้เท่าไหร่ แปดครับผมแปดล้านครับผม ห้าถึงแปด ยี่สิบห้าเดียดไหม ห้าถึงแปดขอละ ขอละ เฮ้ยซียู บาซิน แอล บี ใครอ่ะ เฮ้ยเชี่ย โรเบโตคาร์ลอส โอ้ เชี่ย โรเบโตคาร์ลอส โอ้โห เอาเรื่องเว้ยห้าถึงแปด โอ้ขอบคุณผมบาซิน แอล บี ก็ไม่คิดว่าเป็นคาร์ลอสนะกูแต่กูเด็กบาซ่าสภาพชีวิต ขายทอดตลาดครับผมโอเค เทียส มาไหม ยี่สิบห้าเทียส เฮ้ยฟิวใครอะวะสเปนซีเอ็มใครอะบูเกตจิโน่าใครอะเออ โอ้โหเดนิเอลมอ กลายเป็นการ กลายเป็นว่าการันตีบวกแปดเนี่ยจนนะแต่ไปรวยไปรวยห้าถึงแปดแต่ว่า โอ้สภาพชีวิต